ดาวน์โหลดเกมนี้มันมีตั้งแต่อ้าวนับหนึ่งให้ดูก่อนว่าหนึ่งเกมเริ่มต้นจากดาวน์โหลดมานี่เกมอะไร
ก็คือเกม
มีเกมอะไรบ้าง
เกมเข็นรถกัน ก็คือ
อ่ะ
อ่า
เกมรถเสีย เข็นรถเสีย
อืม
เออ
แต่ว่าจะต้องเข็นรถคันร้ายไปด้วย เข็นรถหนีคนดีเก็บไว้
อ้าวคนดีทำไมต้องเก็บไว้
ก็คือเก็บไว้เผื่อเขาเผื่อเขาจะจอดเฉย ก็เลยปล่อยให้เขาจอดเฉยถ้าผู้ร้ายเก็บเลย เก็บไปเลย เก็บไป
เอาใจเฉยนี่ต้องเก็บไว้ใช่ไหม
ใช่ ก็คือถ้ารถคันไหนจอดเฉยเนี่ยน้องก็จะต้องเก็บไว้
อ่า
อืม
ถ้ารถคันไหนไม่จอดถ้าถ้ารถคันไหนเป็นคนดีก็คือจอดไว้
อ่ะแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นคนดีคนไม่ดี
ก็คือถ้าคนดี ถ้าคนถ้าคนไม่ดีอ่ะก็คือจะเร็ว ก็เลยจะต้องเก็บ
เร็วนี่เขาขับรถเร็วเหรอหรือยังไง
ก็คือขับรถเร็ว
อ่าไหนคือคนเร็วเหรอ
ใช่ เร็วก็คือตามเสาไฟไปเลย
เหรออันนี้เป็นอะไรไหม
ก็คือไม่เป็นอะไรหนูก็คือว่า ก็คือว่าหนูเล่นเกมนั้นไง เกมที่ดาวน์โหลดมา
อืม
อ่า
ก็คือจะมีรถตู้คอนเทนเนอร์
อ่า
อย่างเกมแรกเกมรถเข็นก็คือมันน่าจะเข็นรถเสีย เกมที่สองน่าจะเป็นเกมอันนั้นอะ
เกมอะไรลูก
ก็คือเกมรถซีบอ
รถฟรีฟอร์
ครับ เล่นยังไง
ฟรีฟอร์หรือ Free Fire
รถซีบอ
รถวีวอล
อ๋อ ฟรีฟอร์
รถซีบอ
อ่าอ่าอธิบายให้ฟังหน่อย
รถ
รถรถซีบอเถอะรถซีบอก็คือ
มันเล่นยังไง
ใช้ใช้มือด้วยอธิบายแบบใช้ใช้ใช้มือด้วย
ทำยังไงมันทำยังไง
ก็คือจะต้องเล่นตามตามนี้
อืมเล่นตามโน้นตามนี้
เล่นแบบไหนล่ะ
ก็คือ ก็คือตอนตอนตอนที่จะไปหาอันนั้นอะหาของหาอะไร
อ่า
ก็คือตอนเล่นเกมอาจจะต้องเข้าโหมดออนไลน์ก็เข้าไม่ได้
อ่า
ต้องหนูดาวน์โหลดมาอีกมาแมตช์หนึ่ง
อ่า
แบบแรกก็ลบทิ้งไปแล้ว
อ่า
ก็เลย
มันโหลดไม่ได้
ก็เลยนึกที่ว่าปกติไปเลย
อ่าถ้าปกตินี้มันคืออะไรปกติ
ปกติมันก็จะถือปกติจะมีอันนั้นอะของของขวานใหญ่หรือว่าของขวานเล็ก แล้วก็เจอปืน
อ่าถ้าเจอปืนนี่ทำไง
ก็คือยิงเลย
เอายิงแล้วไปยิงใครเขาทำอะไรผิด
ก็คือจะยิงใส่เฉพาะคนที่หนี
เอ้าเขาหนีบางทีเขาไม่ผิดอ่ะ
บางทีเขาจะเดินเฉยก็เลยขับรถไปตามสักหน่อย
อ่า
ดาวติด ดาวติดตำรวจจับ ตำรวจเลยเกณฑ์จับ
อ่า
กลับไปเรียนเราก็แค่จ่ายเงิน ก็เลยออกจากคุกมาได้
ลอง
อ้าวโอ้มีเงินจ่ายด้วย
ใช่เล่นเกมมันจ่ายได้
เอ้า
แต่ว่ายังช่วย
แล้วมันเอาออกมาเป็นเงินจริงได้ไหม
ก็คืออะไรเกมอ่ะ
มันขายของได้ไหม
น่าจะขายของได้นะ ดูแล้วมันน่าขายรถได้อย่างเดียว
อืม
ฮะขาย
ขายรถได้
ขายรถได้
ใช่
ขายรถยี่ห้ออะไรอ่ะ
ขายรถยี่ห้ออะไรยี่ห้อไปเลย ขายให้หมดร้านไปเลย
ฮะ โอ้ขายหมดร้านไปเลยโอ้เพื่อจะเอาไปแลกกับเกม
เพื่อจะไปแลกเงิน
โอ้แลกเงิน
ก็คือ ก็คือได้ว่าค้าคนไหนซื้อของก็คือซื้อไปเลย
โอเคงั้นแสดงว่ามีอะไรต้องขายใช่ไหม
ใช่ก็คือขายรถอย่างเดียว
อืม
ครับที่หลังอย่าทำแบบนี้นะ
<laughs>
ในเกมไง
อ๋อครับ
ในเกม